สวัสดีครับผมอ่านี่ผมก็จะมารีวิว iPhone สี่ เอส กันนะครับผมในปีสองพันยี่สิบสี่นะซึ่งเครื่องนี้ผมได้มาคือแบบกล่องตรงอีมี่เครื่องเลยนะ นี่ดูกล่องมัน สภาพคือแบบสวยมากนะครับ ไม่มีริ้วมีรอยเลยนะ อื้อหือ บอกเลยว่าหายาก ตัวนี้ตัวเครื่องเป็น สิบหกกิกนะ สีขาว แล้วก็มี อีมี่ตรงนี้ ซึ่งตรงกับในเครื่องอะนะ อ่า อันนี้คือตัวเครื่องนะครับผม ขาวๆใสๆเลยนะครับ รูหูฟัง คือแบบไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลยนะ ไม่รู้หลุดมาได้ไงนะครับผม แต่ในกล่องนี้ก็อุปกรณ์มันก็ หายไปตามกาลเวลาแหละครับ อ่า แต่ตัวนี้มีตำหนินิดนึงก็คือหน้าจอมัน มีแบบดำๆนะ ไม่รู้จะเห็นกันไหมนะ เดี๋ยวเข้าพื้นขาวให้ดูเนี่ย อ่า ซึ่ง ในปัจจุบันนี้มันก็ใช้อะไรไม่ได้แล้วครับผม เพราะว่าไอ้มันเก่า ว่าซื้อมาเพื่อ สะสมนะครับ หรือไม่ก็เอาไปถือเท่ๆได้ครับผม แบบมันดูคลาสสิกดีนะ สีสันสวยงามในดีไซน์สวย แล้วก็ ตัวนี้นะครับผม จุดเด่นมันคือ เรื่องของเสียงเลยนะครับผม ลำโพง ตัวเดียวนะครับผม นี่รูลำโพง ตัวนี้รูลำโพงคือแบบใสๆกิ๊กๆนะครับ แบบไม่มีฝุ่นเลยนะ รูชาร์จก็ไม่มีฝุ่นเลยนะ กิ๊บจริงๆ ไม่มีแบบรอยการใช้งานเลย อืม เอามาแบบถ่ายรูปวินเทจนะครับผมเนี่ย ผมก็ลองถ่ายรูปมา นิดหน่อยนะครับผม อืม ซึ่งสีสันรูปมันก็จะแบบย้อนยุคย้อนยุคนิดนึงนะความคมชัดก็แปดล้านพิกเซล ซึ่ง iPhone สี่ เอส นี้ ผมเคยเอามาถ่ายคลิป YouTube ด้วยนะ เป็นคลิป Samsung Galaxy Note สิบ Lite นะ ที่ผมเล่น อาร์ โอ วี ลองไปหาดูในช่องนะครับผม มีคลิปเดียว คลิปนั้นถ่ายด้วย iPhone สี่ เอส ซึ่งความละเอียดมันก็จะกากๆนิดนึงนะครับผม ซึ่งเครื่องนั้นสภาพคือแบบเยินมาก มีฝุ่นในเลนส์กล้องด้วยนะ แต่ตอนนี้ผมได้เครื่องสภาพดีมาแล้ว อืม แล้วก็ ใครอยากจะหาซื้อมาลองเล่นดูก็ราคามันไม่แพงนะครับผม ผมเห็น ห้าร้อย หกร้อย ไม่ แบบ ในเฟซมือสองครับผม ราคาแบบถูกมาก หาได้ แต่ที่ราคาสูงๆหลักพันคือแบบ เครื่องนี้นะครับผม ที่มันมีกล่องตรง กับตัวเครื่องนะ อืม ซึ่งวิธีสังเกต กล่องแท้ครับผม ไอ้ตรงนี้มันจะต้องชัดๆแบบนี้ครับผม แล้วมันก็จะสะท้อนแสงวิบวับวิบวับเลยนะเนี่ยจะเหลือบ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะ ถ้ากล่อง refurb จากจีนมันจะ โลโก้มันจะไม่วิบวับนะ อืม มันจะไม่เข้ม นี่ เครื่องนี้ก็เป็นโมเดล ที เอช ด้วยนะ นี่ ที เอช เอ ตัวหนังสือมันจะชัดบอก สิบหก กิก อืม แล้ววิธีเช็คตัวเครื่องว่ามัน refurb ปิดหรือไม่ครับ คือดูที่หน้าจอนะครับผม มัน มันจะออกเหลืองเหลืองนะ นิดนิด ถ้าคนแบบเคยหยิบเคยเล่นแล้วหยิบปุ๊บเขาก็จะรู้นะครับ ว่าเครื่องมันแท้ไม่แท้นะ ว่ามันเป็น refurb หรือเปล่า อ่า ปุ่มต่างๆแน่น และอีกเรื่องหนึ่งเครื่อง refurb ผมเคยใช้นะครับ เสียงลำโพงมันจะไม่ค่อยดังนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิด YouTube ให้ดูนะครับว่า เสียงมันเพราะจริงๆครับ เมื่อวานที่ฟังเพลง โอ้โห ฟินมาก เสียงจากตัวเครื่อง ยิ่งเสียบหูฟังนะครับผม ใช้หูฟังดีๆครับ ใช้หูฟังของ ซัมซุงนะ เสียบคือแบบ เสียงคือ มาทุกมิติเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองเพลงให้ดูสักเพลงหนึ่งนะ นี่ครับผม เสียงคือแบบดีมาก เนี่ยเปิดสักเท่านี้นะครับผม อันนี้เพลงมันค่อนข้างจะเก่านะ มันก็เลย ต้องเปิดเยอะหน่อยนะ ถ้าเพลงใหม่ๆนี่เปิดครึ่งเดียวนี่คือเสียงดังนะ อ่ะแค่นี้พอนะจะติดลิขสิทธิ์นะ เพลงมัน ไม่ใช่แบบไม่มีลิขสิทธิ์ อืม แหม สวยจริงๆนะครับ เอามาพกถือแบบ เท่ๆ โกโก้ <laughs> เอ้ย ใครอยากได้เครื่องนี้ก็ ลองติดต่อมาได้ครับผม ผมเล่นเบื่อผมจะขายก็ได้นะ อ่า แล้วก็ใครมี Samsung Galaxy Alpha ครับผม อยากจะขายผมก็ผมรับซื้อนะ ราคาสัก ไม่เกินพันนะ หลักร้อย สภาพไม่ต้องสวยครับ ขอแค่มันเปิดติด ใช้งานได้ปกติ ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับผม ครับ สำหรับวันนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ สวัสดีครับ